คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์สมมติ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับโลกความเป็นจริงแต่อย่างใด ในโลกของเราได้เกิดเหตุการณ์โรคราคาถูกขึ้น ใช่ครับ โรคระบาด เหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นโดยไม่ทราบที่มา และเป็นเหตุทำให้ผู้คนที่ติดเชื้อเกิดอาการคลุ้มคลั่ง รักชาติ และนอกจากนี้ยังมีการแย่งน้ำผลไม้ที่เป็นแหล่งอาหารสุดท้ายของมนุษย์ และคนเดียวที่จะพาเรารอดพ้นไปจากเหตุการณ์นี้ได้ ผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ ช่างมันเถอะครับ ต่อไปนี้ผมขอเรียกตัวละครสมมุตินี้ว่าพี่หนู พี่หนูเป็นคนขายแป้งที่มีความชำนาญ พี่หนูเป็นคนที่แข็งแกร่งแต่ฉลาดน้อยและแน่นอนครับ พี่หนูมีขนาดองคชาตที่เล็ก และนอกจากนี้พี่หนูยังเคยทำงานเป็นหัวหน้ากระทรวงอะไรสักอย่าง ถึงแม้จะทำได้ไม่ค่อยดี แต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พี่หนูเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยโลกใบนี้ไว้ได้ ทางออกสำหรับเหตุการณ์นี้คือพี่หนูต้องหาสมุนไพรมาทำวัคซีน และนำมันไปส่งให้ถึงมือผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้าย หลังจากที่พี่หนูตื่นขึ้นมาในสภาพโป๊เปลือยและได้รับรู้ถึงความเป็นไปของโลก พี่หนูรู้ทันทีว่าสิ่งที่พี่หนูทำต่อไปนั่นก็คือการปลูกสมุนไพรที่สวนหลังบ้าน แต่การที่พี่หนูจะทำแบบนั้นได้ พี่หนูต้องใส่เสื้อผ้าซะก่อน พี่หนูได้เปิดกล่องเสื้อผ้าใกล้ตัวเขาและพบกับโดจินโมชุคุเทนเซกับแท่งปริศนา แต่นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกติ หลังจากใส่เสื้อผ้าเสร็จพี่หนูก็รีบไปที่สวนหลังบ้านทันที พี่หนูไม่รอช้ารีบใช้มือที่พระเจ้าให้มาในทันที อ๋อ หว่านเมล็ด พี่หนูได้ใช้ความรู้ด้านสมุนไพรที่เรียนมาจากมหาวิทยาลัยในนิวยอร์ก พี่หนูรู้ดีว่าการจะทำให้สมุนไพรเติบโตได้ดีนั้นจำเป็นต้องมีเสียงเพลง พี่หนูไม่รอช้ารีบทำสิ่งที่เขาถนัดที่สุด
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนพี่หนูก็ยังคงยืนร้องเพลงอยู่ตรงที่เดิมแม้ในวันที่ฝนตกก็ตาม หลังจากที่รอมานานในที่สุดสมุนไพรที่ปลูกไว้ก็โตขึ้น พี่หนูไม่รอช้ารีบทำวัคซีนเพื่อที่จะช่วยเหลือทุกคนในทันที ถึงแม้ว่าทั้งโลกจะมีวัคซีนที่ดีกว่าแล้วก็ตาม ก่อนออกเดินทางพี่หนูก็ได้ขอเตรียมตัวสักเล็กน้อย แต่ที่แน่ๆการอาบน้ำนั้นไม่จำเป็นสำหรับพี่หนู พี่หนูได้เตรียมกีตาร์คู่ใจที่มาพร้อมกับโดจินและกระดาษทิชชู่ ซึ่งนั่นจะเป็นประโยชน์ต่อพี่หนูในอนาคตอย่างแน่นอน หลังจากมาถึงสนามบิน เป้าหมายต่อไปของพี่หนูคือการเข้าไปเอารถข้างในสนามบิน และเนื่องจากพี่หนูเป็นผู้มีอำนาจ ไม่ว่าพี่หนูจะส่งคนไปต่างโลกสักกี่คน พี่หนูก็จะไม่มีความผิด หลังจากนั้นพี่หนูได้เจอกลุ่มแฟนคลับของนายกคนใหม่ ถึงแม้ว่าจะโดนกลั่นแกล้งแต่พวกเขาก็สู้ไม่ถอย แล้วถ้าเกิดพวกคุณสงสัยผมเอาปืนมาจากไหน ผมจะบอกว่าผมเสกมาครับ และเนื่องจากประชาชนมีจำนวนที่มากเกินไป พี่หนูจึงหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิต ระหว่างที่หนีออกมา พี่หนูได้ส่งคนดูที่ไม่ยอมกดติดตามไปต่างโลก เพราะฉะนั้นกดซะ หลังจากที่เดินทางมานานในที่สุดพี่หนูก็มาถึงฐานที่มั่นสุดท้ายของมนุษย์ พี่หนูไม่รอช้ารีบนำวัคซีนที่ไม่ได้คุณภาพไปส่งทันที ถึงแม้ว่าจะมีคนตายไปบ้างแต่ใครล่ะจะสน